ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับของ RYOBI นะครับรุ่น HS นะครับ 220K นะครับตัวนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าในชุดเนี้ยเขาจะมีอะไรแถมให้บ้างนะครับจาก Phone Story นะครับก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คือตัวเนี้ยสเปคเดิมของเขาเนี่ยจะเป็น180 วัตต์นะครับผมนะครับ ตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่าในก็ตอนแรกป๊าป๊าจะไปซื้อแบบธรรมดาของบอสของอะไรก็คือคุณภาพไล่กันพอกันนะครับแต่ทีนี้ราคาเนี่ยมันไล่กันเลยครับแต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ย เห็นขายอยู่ใน ตามห้างทั่วไปก็ประมาณ 3,200 ประมาณนี้ครับแต่อันนี้คือเราซื้อมาได้มีส่วนลดด้วยก็ประมาณ 1,700 เองนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาแล้วก็พอดีว่าก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะนำไปใช้นะครับก่อนแกะก่อนเอาไปใช้ก็เลยเอามา unboxing review ให้ดูนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเผื่อว่ามีพี่ๆคนไหนที่กำลังหาเครื่องขัดกระดาษทรายอยู่นะครับก็อาจจะเป็นทางเลือกนะครับผมลองดูก่อนนะครับผมก็ในชุดจะมีกระดาษทรายให้ทั้งหมดนะครับ2 4 6ไม่ใช่สิ2 4นะครับผม16 ชิ้นนะครับมีกระดาษทรายให้16 ชิ้นแล้วก็เป็นแปรงทองเหลืองให้1อันแล้วก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรเกียง1อันนะครับแล้วก็เป็น ตัวแซะหรืออะไรสักอย่างเนี่ย1อันแล้วก็เป็นที่ขูด หัวขูดอะครับขูดน่าจะเป็นเอาไว้ขูดตามร่องอะไรอย่างเงี้ยครับอีก1อันนะครับผมนะครับสเปคเป็น180 วัตต์นะครับผมนะครับไฟใช้220 โวลต์นะครับรอบอยู่ที่ 12,000 รอบนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะ ดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วครับ แกะมาดูก่อนนะครับปุ๊บอันนี้ก็คือเป็นกระดาษทรายนะครับที่เขาแถมให้นะครับ เยอะเลยนะครับเป็นปึ้งเลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือเยอะเยอะเลยนะครับเป็นปึ้งมีให้เป็นปึ้งอุ้ยขอโทษทีนะครับ มีให้เป็นปึ้งเลยนะครับกระดาษทรายนะครับ นี่ครับกระดาษทรายมีให้เป็นปึกเลยนะครับตามที่บอกไว้ข้างต้นข้างกล่องครับก็จะมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างในกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่บอกก็คือเอาไว้แซะพวกมุมพวกอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้นะครับตัวนี้เอาไว้แซะนะครับผมแล้วก็ มีเกียงให้1อันนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ครับมีเกียงให้อีก1อัน อันนี้นะครับเกียงอันนี้ให้1อันนะครับ แล้วก็แปรงทองเหลืองให้อีก1อันนะครับ แล้วก็มี ตัวกระดาษทรายขัดไม้ให้ด้วยอันนี้แถมมาให้นะครับอีก1แผ่นนะครับ แล้วก็ ในส่วนตรงนี้จะเป็น เครื่องนะครับอันนี้เป็นถุงเก็บฝุ่นนะครับ นะครับ ก็นี่เป็นที่แซะ ไม่แน่ใจว่าไปแซะอะไรกระดาษทรายหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมถ้ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น ตัวนี้นะครับ ของสามเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ใส่กับตัวไม้อันนี้อีกทีนะครับ ไว้เปลี่ยนหัวได้นะครับ ในชุดก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เอาไว้เลาะ น่าจะเข้าใจว่าจะเป็นแบบด้านโค้งๆครับ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวหัวด้ามเปลี่ยนนะครับ พระเอกของเรามาแล้วนะครับ พระเอกของเราจะเป็นเครื่องขัดนะครับผม เครื่องขัดก็คือตัวนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวบี นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องขัดนะครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกระดาษทรายอะไรเหมือนทั่วไปครับ ล็อกใช้แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ล็อกอีกด้านหนึ่งก็เปิดเหมือนกันครับ เนี่ยครับ เปิดตรงก้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับ ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลย มีเยอะอยู่นะครับ พร้อมใช้เลยคือชุดนี้นี่เราซื้อมานะก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆท่านใดที่กำลังหาซื้อเครื่องขัดกระดาษทรายอยู่นะครับ ก็อันนี้ผมซื้อมาแล้วผมมารีวิวให้ดูลองดูเป็นทางเลือกครับเผื่อใครจะไปเล่นบอสก็ได้หรือว่าจะไปเล่นยี่ห้ออื่นก็ได้แต่อันนี้ที่ผมซื้อเพราะว่าอุปกรณ์มันครบแล้วมันมีกล่องเก็บนะครับ ผมชอบตรงนี้เองนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ อีกอย่างนึงคือมันมีโปรโมชั่นด้วยลดด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดซื้อบอสราคานี้มันไม่ได้แบบนี้ครับมันได้แต่ตัวอย่างเดียวนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามการชมรีวิวของผมครั้งนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้ามีอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูต่อไปแน่นอนนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย